มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รวมเลขดัง ฮอนายก หลวงปู่แสง คนดังออกรถใหม่ เจ้าเก่าแม่น้ำหนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณ ก่อนประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ บรรยากาศการหาเลขลุ้นโชคเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ เลขเฮลิคอปเตอร์นายกนะคะ เจ็ดสามสามห้า ขณะที่ไปตรวจงานที่ชลบุรี เลขรถนายก เก้าเก้าเก้า รัฐมนตรี ดี อี เอส นะคะ ไหว้พ่อปู่แม่ย่าคำชะโนด เลขน้ำตาเทียน สี่ หนึ่ง เก้า และ ห้า รวมไปถึง หนึ่งศูนย์ และ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เลขวันพืชมงคลนะคะ หนึ่งสาม ศูนย์ห้า หกห้า ฤกษ์พิธีไถวาน ศูนย์แปด หนึ่งเก้า ศูนย์แปด สี่เก้า ค่ะ เลขวันวิสาขบูชา หนึ่งห้า หนึ่งหก ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งห้า เลขหลวงปู่แสง ปัจจุบันอายุ เก้าสิบเจ็ด พรรษา เจ็ดสิบห้า เกิดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด อุปสมบท หนึ่ง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เลขแม่น้ำหนึ่งนะคะ งวดนี้ย้ำเลขหกมาล้านเปอร์เซ็นต์ ส่วนเลขเด็ดสองตัว หกแปด หกหนึ่ง แปดหนึ่ง และเลขสามตัวแบบเต็มเม็ดเดียวนะคะ หกแปดหนึ่ง ค่ะ เจนุก ห้าสามเจ็ด สามหนึ่งห้า หนึ่งสาม หนึ่งห้า สามสอง แปดเจ็ด สามเจ็ด เจ็ดสาม และ เจ็ดห้า ค่ะ เจ๊ฟองเบียร์นะคะ บอกว่าเลขแปดมาค่ะ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ด ค่ะ อ่างน้ำมนต์ฤาษีเนรนะคะ มีเลขเก้า สอง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ และ เก้า เจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดสอง นะคะ ส่วนเลขธูปเปิดขุมทรัพย์ท้าวเวสสุวรรณวัดสว่างอารมณ์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ และ ห้าห้าสี่ ค่ะ สำหรับเลขหางประทัดท้าวเวสสุวรรณพญาปุริศาสตร์เจ้าทรัพย์ วัดเนินบุญญารามนะคะ เก้าเก้าหก และ หนึ่งห้า ค่ะ เลขตัวเงินตัวทองกอดกันกลมข้างรถเก๋งทะเบียนรถ หก ขีดเก้าหนึ่งหกหก นะคะ เลขตะกรวดเข้าบ้านลุงวัย หกสิบหก เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองทับสี่ ค่ะ เลขจงอางเลื้อยเข้ารถเมียตำรวจจอดในปั๊ม เลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับหนึ่ง ที่จังหวัดอุดร ทะเบียนรถ แปดหกแปดเก้า นะคะ เลขมีคนใส่บาตรสลากกินแบ่งวันมาฆบูชานะคะ หมายเลข แปดสองเจ็ด ศูนย์สามสอง ญาติโยมจดเลขลุ้นกันเลยค่ะ เลขหลวงพ่อวัดใหญ่ พระพรหมวชิระเจดีย์ เจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ละสังขารวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สิริอายุ แปดสิบห้า พรรษา หกสิบห้า เกิดวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เลขปริศนาวัดภูจันหอม งวดที่แล้วคอหวยได้เฮนะคะ งวดนี้เจอตรงๆ ฐานพญานาคที่สร้างยังไม่เสร็จค่ะ เลขปริศนาสามตัวมี หกสองแปด แปดสองหก ส่วนสองตัวมี สี่เก้าเก้าสี่ สี่สามสามสี่ จุดเดียวกันกับงวดที่แล้วนะคะ สำหรับเลขบวงสรวงเปลี่ยนศาลหลังใหม่ให้ตายายที่สุรินทร์ สามเก้าแปด เก้าเจ็ดศูนย์ เลขหางประทัด หนึ่งห้าแปด และ เก้าห้า เลขตาทองงิ้วราย เจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งหก เก้า สามเจ็ด เลขป้ายแดงตั๊กสิริพรซื้อรถให้ลูกชาย สี่หนึ่งแปดหนึ่ง ค่ะ เลขหนูเล็กกาการถพอสสีแดงป้ายแดงนะคะ ทะเบียนรถ สี่ศูนย์เก้าสี่ เลขดีเจนุ้ย รถพอสสีดำป้ายแดงทะเบียนรถ ห้าเจ็ดสองหก เลขมิวกี้ปลายยาซื้อรถใหม่ทะเบียนรถ หนึ่งเจ็ดแปดสอง ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ